ต้องบอกว่าทำเอาคอการเมืองนั่งไม่ติดนะครับเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับเรื่องการถือครองหุ้นไอทีวีที่อย่างที่บอกไปครับมีรายงานข่าวเป็นมติของกกต.ยกคำร้องคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญแต่ตั้งคณะกรรมการสอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอันนี้เป็นไปตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสครับกฎหมายนี้ระบุไว้ว่าผู้ที่รู้ว่าเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามแต่ว่ายังไปลงรับสมัครเลือกตั้งซึ่งประเด็นนี้นะครับนักกฎหมายมองว่าเป็นข้อหาที่อาจจะมีโทษหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปต้องคุยกับคุณสกลจินดาวันนะครับกองบรรณาธิการชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ต้องถามก่อนเลยกรณีนี้เนี่ยมันเป็นผลพวงหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งอุปสรรคในการเป็นนายกรัฐมนตรีเส้นทางในการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณพิธาด้วยนะครับ
กระทบแน่นอน
ค่ะ
อืม
คอการเมืองบอกแล้วว่ากระทบแน่นอน
ครับ
คือตั้งแต่กกตเนี่ย
อืม
ออกมาเป็นรายงานข่าวว่าเป็นมติตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้เนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
จนถึงเช้านี่นะครับในโซเชียลนี่เรียกได้ว่า
ร้อนระอุเลย
ร้อนเป็นไฟ
ครับ
แต่ดิฉันสงสัยว่าคนที่เขียนโปรยให้กับกกตเนี่ย เป็นใคร ตอนแรกเนี่ยเชื่อว่าใครที่ได้เห็นข่าวตอนแรกโหโล่งใจเลยอะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนส้มนะเป็นด้อมส้มใช่
อืม ยกคำร้อง
พอเป็นยกคำร้องเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โล่งแล้วอะแต่ปรากฏว่าพอไปอ่านย่อหน้าที่สองเอ้า
อืม
มันจะหนักกว่าหรือเปล่า
ระทึกไหมล่ะเหมือนตอนที่ก่อนที่จะเข้ามาในช่วงวิเคราะห์ของเราระทึกไหมดนตรี
ครับ
ค่ะ
อ่า
คือเดี๋ยวก่อนออกตัวก่อนนะว่า
อ่าอ่า
อืม
รายการของเราเนี่ยคือคอการเมืองก็เยอะเนาะ
อืม
ค่ะ
ทั้งแฟนคลับของลุงตู่เนาะ
อืม
ครับ
แฟนคลับของพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ครับหรือแฟนคลับของของพรรค
ด้อมส้ม
ก้าวไกลเนาะ
อ่า
อ่า
ก็เยอะนะแต่จะบอกว่า
ครับ
ในในในเรื่องที่จะคุยกันวันนี้เนี่ย
ค่ะ
คือ พิธาไปต่อหรือจบเนี่ยนะฮะคือมันมาจากการวิเคราะห์นะฮะของของกองบกเราด้วยนะฮะแล้ว
อืม
ครับ
จากการไปพูดคุยกับนักวิชาการ
อืม
รวมถึงนักการเมืองที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็เป็นความเห็นหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ครับ อืม
คืออย่างที่บอกครับว่าคือตอนแรกเนี่ยมันเรื่องของกกตเนี่ยมันเหมือนจะเบาใจ
ค่ะ
อืม
แต่พอไปเจอข้อหามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยของกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้คุณอนุชาก็อ่านไปโทษนี่ถือว่าแรงนะ แรงนะครับจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทที่สำคัญคือศาลสั่งพิพากษา
ค่ะ
เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบ
อืม
ปีตอนนี้คุณพิธาอายุยังประมาณสักเกือบเกือบจะสี่สิบ
อืม
ถ้า
สี่สิบสาม คุณพิธาสี่สิบสาม
แล้วแล้วแล้วถ้าบวกอีกยี่สิบปีเท่าไหร่
หกสิบสาม
อู้นานนะ
ก็เกษียณแล้วอะค่ะ
เกษียณแล้ว ก็ก็บอกว่าสาเหตุที่ที่ยกคำร้องของของนักร้องที่มายื่นร้องไปสามคนเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
เก้าสิบแปด วงเล็บสามเนี่ยคือเขาก็กำหนดไว้ว่าคือสสที่ห้ามถือหุ้นเนี่ยถ้า
ครับ
อืม
อืม
เกิดว่าจะมีการร้องเนี่ยก็ควรจะร้องก่อนเจ็ดวัน
ค่ะ
อืม
แต่ครั้งนี้มันเกิดการร้องสองวันหลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้ว
สองวัน ครับ
ดังนั้นกกต.ก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัย
ค่ะ
อืม
ตามกฎหมาย
ครับ
แต่นึกว่าจะเป็นเรื่องดีอย่างที่เราเกริ่นกันมาในใน
ค่ะ
อืม
ช่วงแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ใครจะคิดว่ามันมีเวนี้อยู่
อืม
อืม
คือเวที่กกต.เนี่ยเลือกไปใช้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
ที่ระบุโทษใช่ไหมครับแล้วก็ลักษณะต้องห้ามว่าก็เหมือนกับคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มี
อืม อืม สิทธิ์จะสมัคร
ไม่มีสิทธิ์จะสมัคร
ครับ
แต่คุณก็ยังไปสมัครอยู่
อืม
ค่ะ
เหตุผลที่กกต.เขายกขึ้นมาเพราะอะไรมั้ยเพราะเขาบอกว่าคุณพิธาเนี่ย รู้อยู่แล้วว่ายังถือหุ้นของ ไอ ที วี อยู่ก่อนที่จะไปสมัครรับเลือกตั้งสส
อืม ค่ะ
อืม
นั่นเป็นเหตุผลที่กกต.เขายกขึ้นมา
ครับ
แต่หลังจากนี้ก็ต้องไปดูว่าคือกกต.เขาบอกเองว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องรับรองไปก่อน
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นค่อยไปว่ากันอีกทีว่าจะยังไงซึ่งซึ่งในเวนี้เองเนี่ยก็ต้องใช้กลไกของรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง
ครับ
ที่ให้อำนาจของสสหรือสว
อืม
ค่ะ
อืม
หนึ่งในสิบเข้าชื่อกันถ้าเป็นสสก็ห้าสิบคน
ค่ะ
ไม่เยอะนะ
ครับ ไม่เยอะครับ
สวก็ยี่สิบห้าคนก็ไม่
นิดเดียว
อืม
เยอะนะก็คือยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อืม
ค่ะ
ยื่นเรื่องต่อประธานวุฒิสภา
อืม
ในการที่จะเสนอขอให้กกต.เนี่ยเอ้ยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ตรวจสอบคุณสมบัติของของผู้ที่ถูก
เสนอชื่อ
เสนอชื่อหรือ
อืม
อืม
ว่าสุ่มเสี่ยงเข้าข่ายว่าอาจจะมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน
ค่ะ
อืม
มีปัญหากับเรื่องของสมาชิกภาพอัน
อืม
อืม
นี้ก็จะสามารถใช้ใช้รัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสองยื่นได้
อันนี้คือก๊อกสอง คือดาบ
ค่ะ
อืมอืม
สอง หลังจากที่การดำเนินการของกกต.แล้ว
ซึ่งหากเป็นไปตามเวนั้นนะฮะซึ่งหากเป็นไปตามเวนั้นนักกฎหมายหลายๆคนหรือคอการเมืองที่เป็นนักวิชาการการเมืองอ่ะเขาก็วิเคราะห์ว่ามันก็อาจจะคล้ายๆกับกรณีของคุณธนาธร
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เมื่อปีหกสองพอยื่นปุ๊บศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องปั๊บ
อืม อืม
ก็สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
คุณพิธาเองก็บอกว่าคล้ายๆกับกรณีของคุณธนาธร
อืม
แต่ขอให้อย่าจบเหมือนคุณธนาธรคุณพิธาแบบนี้
เอามีเสียงนักวิชาการเดี๋ยวไปฟังสักหน่อยไหมครับ
อืมครับ
ค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าเมื่อกกต.รับเรื่องแล้วเนี่ยกระบวนการการไต่สวนอย่างเป็นทางการก็จะเกิดขึ้นในชั้นกกต.นะครับแล้วถ้ากกต.ไต่สวนเสร็จนะครับแล้วเห็นว่ามีมูลนะครับ เชื่อได้ว่าคุณสมบัติขัดจริงเนี่ยกกต.ก็คงจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับกรณีของคุณธนาธรเมื่อปีหกสองนะครับซึ่งพอศาลท่านรับคำร้องแล้วนะครับก็อาจจะมีคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะเป็นเคสคล้ายๆเมื่อปีหกสองนะครับ
คุณว่าเหมือนไหม
มันก็คล้ายเจ้าตัวเขาก็ยอมรับว่าคล้าย
คล้ายแต่ว่าแต่ว่าคุณธนาธรเขาไม่ได้โดนคดีนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นศาลมองว่าคุณธนาธรก็ไม่ได้มีส่วนในการเข้าไป บริหารจัดการ
ๆอืม
บริษัทที่เป็นสื่อตอนนั้นใช่ไหมคะ
อืม
และศาลก็ยกคำร้อง แต่ว่าคุณธนาธรไปโดนคดีอื่น ซึ่งเขาก็เลยเปรียบเทียบกันว่า เอ๊ะ ของคุณพิธาก็จะคล้ายกันหรือเปล่า เพราะจำนวนหุ้นของคุณพิธาหนึ่งมีจำนวนไม่มาก
อืม
สอง ไอ ที วี เนี่ยก็ยุติการปฏิบัติงานเนี่ยไปนานแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมาดูกันอีกว่าแล้วการตีความคำว่าการเป็นสื่อหรือเปล่าเนี่ยเขาดูจากอะไร
อืม
ดูจากใบหุ้นที่บอกว่าเป็นสื่อ
อืม
หรือดูจากการทำงานนะปัจจุบันว่าทำงานอยู่หรือไม่ทำงานอยู่อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ต้องตีความว่าแล้วเขาจะมองว่าอะไร
อืม
ยาก
อืม
เพราะว่านักกฎหมายหลายคนก็มี
ครับ
พูดไม่ตรงกัน
ความเห็นที่ที่ที่แตกต่างกันในเวนี้มากๆว่า
อ่า
ค่ะ
ครับ
ตกลงต้องไปตีความคุณสมบัติของ ไอ ที วีก่อนว่าเป็นสื่อหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
อ่า
บางคนก็มองว่า สี่หมื่นสองพัน หุ้นของคุณพิธาเนี่ยคือมันน้อยนิดมากเลยมัน
มันน้อย
อืม
ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปเข้าข่ายของการชี้นำหรือเป็นการครอบงำสื่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
ครับคือก็อยู่ที่การตีความสุดท้ายแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนวินิจฉัยในประเด็นนี้แต่ก็มีมุมมองของนักวิชาการอิสระด้านกฎหมายนะ
ใช่
ครับ
ซึ่งเขามองว่ากรณีของกกตเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหากรับรองไปก่อน
อืม
แล้วค่อยมาวินิจฉัยคุณสมบัติทีหลังเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
อืม อืม
ประเด็นนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาตามมาไหม
อืม
อืม
อาจารย์คมสันโพคง
ครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงครับ
กรณีนี้คุณพิธา เข้ากรณีมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งซึ่ง อันนี้ก็ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่ว่าตกลงว่า กกตมีอำนาจไหมที่จะไปพิจารณาเรื่องคุณสมบัตินะซึ่งผมก็ยังมองว่า กกตไปรับรอง นะฮะกกตก็มีปัญหาเหมือนกัน นะเพราะว่าถ้ากกตสอบแล้วเจอว่า คุณพิธาเนี่ยนะไม่มีฐานะเป็นสมาชิกพรรคไม่มีฐานะเป็นผู้สมัครเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามและได้ไปรับรอง นะครับ เลยรับรองก็ทำให้คุณพิธากลายเป็นสสนะฮะไอ้ตรงนี้กกตก็จะมีปัญหาที่มีคนเควชั่นถามเหมือนกันว่าคุณรับรองก็ได้ไม่รับรองก็ได้เนื่องจากมีปัญหาเหล่านี้
แล้วทำไมคุณต้องรับรองไปก่อน
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นปัญหาตามมา
อืม
ซึ่งนักวิชาการเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนั้น
ก็สังคมให้รีบเร่งรับรอง เขาไม่รับรองก็บอกว่าถ่วงเวลา
เนี่ยเดี๋ยวเป็นปัญหาอีกเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเป็นปัญหาอีกเนี่ย
คือจริงๆ
คือ
คือเอาอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างกกตแต่ว่าคือสังคมก็บอกอ่ะแล้วเมื่อไหร่อ่ะจะมีการรับรอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการทำงานต่างๆมันทำไม่ได้ อยากให้เร่งรับรองเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วจำนวนของสสของแต่ละพรรคมีจำนวนเท่าไหร่ จะได้มาบริหารจัดการการจัดตั้งรัฐบาลได้เดินหน้า
อืม
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรับรองไปก่อน
เดี๋ยวมีค่ะ ไม่เดี๋ยวมันมีคำตอบ <laughs> คือถ้าหากดูตามกรอบเวลาเนี่ยนะครับคือหลังจากที่กกตเนี่ยเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนสอบสวนเรื่องของของคุณพิธาแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
ให้สิ้นข้อสงสัย
อืม
หลังจากนั้นค่อยสรุปออกมาเป็นมติเนี่ย
อืม
ว่ากันว่ามีเวลาในการส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญภายในสามสิบวัน
ค่ะ
เราเอาสามสิบวันตั้งไว้ก่อนนะครับ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคาดว่านะครับคาดว่า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของกกตไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเวลาสัก สิบห้า วันหรือสามสิบ
อืม
วัน
ค่ะ
ครับ
ในการที่จะพิจารณาว่าจะรับคำร้องนั้นไว้พิจารณาหรือไม่
อืม
ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยก็สัก หกสิบ วัน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราดูไทม์ไลน์อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเอ๊ะทำไมกกตต้องเร่งรับรองผลด้วย
ค่ะ
อืม
คือตามไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะคือเราจะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่
สิบสี่พฤษภ
สิบสี่พฤษภาคม
สิบสี่พฤษภาคมยังจำกันได้ใช่ไหมสิบสี่
า ค่ะ
พฤษภาคมกกตต้องรับรองผลภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมภายในหกสิบวัน
อืม
หกสิบ วัน
นั่นเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะ
อืม ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นภายในสิบห้าวันจะต้องเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร
อืม
เลือกประธานสภาหลังจากนั้นก็ค่อยเลือกนายกซึ่งมันก็ยังมีกรอบเวลาเ
อืม
ค่ะ
หลือๆอยู่แต่ถ้าคำนวณจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้กรอบเวลาในการเลือกนายกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉิวเฉียด
อืม
ฉิวเฉียดกับกรอบเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับคำร้องของคุณพิธาไว้ไหม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่านักวิชาการด้านกฎหมายเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ารับคำร้องของคุณพิธาไว้นั่นเท่ากับว่าคุณพิธาอาจจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เหมือนเคสของคุณธนาธรหรือเปล่า
อืม
อืม
แล้วจุดนี้เองเนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะเป็นเงื่อนไขสำคัญนะ
ค่ะ
ในการที่จะ อย่างที่เราตั้งโจทย์ไว้ว่าคุณพิธาเนี่ย ไปต่อหรือต้องยุติ
อืม
บทบาทการที่จะแต่งตัวเดินเข้าทำเนียบรัฐบาล
อืม
เพราะว่า กฎหมายก็ต้องบอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่า รัฐสภา เจ็ดร้อย คน
ครับ
ถ้าประธานสภา เสนอญัตติเลือกนายกเข้าไปเนี่ยก็ต้องการเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะเท่ากับว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ คำนวณเครื่องคิดเลขกันแล้วว่า
ค่ะ
<laughs> มี มีสสพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคของพรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสิบสองเสียง
ครับ
ค่ะ
อืม
ยังขาดสวอีกสักหกสิบสี่เสียงหรือถ้าไม่ใช่สวเนี่ยก็จะเป็นสสที่มีอยู่ในสภา
อีกขั้วหนึ่ง
ขนาดนี้อีกขั้วหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ก็คือไปโน้มน้าวใจเข้ามาให้ยกมือสนับสนุนคุณพิธาแต่ว่าไม่ได้ดึงมาร่วมรัฐบาลนะซึ่ง
ครับ
อืม
โอกาสเนี่ยมันก็เป็นไปได้น้อยมากนะ
อืม
คือลำพังสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังไม่ได้มีคดีความใดๆเลยนะแค่พูดถึง
ครับ
แปด พรรคร่วมรัฐบาลที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เสียงก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงเลยหรือเปล่า
อืม
แต่พอมีเรื่องของคดีความ มีเรื่องของคุณสมบัติซึ่งสวที่ก่อนหน้านี้หลายคนบอก
อืม ครับ
เอ๊ะ จะเริ่มโอนอ่อนผ่อนตามแล้วหรือเปล่า จะเริ่มรู้สึกว่างั้นฟังเสียงประชาชนยกมือให้คุณพิธาดีไหม แต่พอมีเรื่องของคุณสมบัติแบบนี้มันจะกลายเป็นความรู้สึกว่า ไม่ดีละ
มันกลายเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขไหม หลังจากที่ก่อนหน้านี้แน่นอนเรื่องของจุดยืนของพรรค
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับการแก้ไขเนาะรัฐธรรมนูญมาตรา ที่เป็นปัญหากันก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่บอกว่าเอสวก็อาจจะตะขิดตะขวงใจแล้วก็จะยกมือให้หรือเปล่า นี่เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องของกกตเนี่ยนะฮะมันก็เริ่มจะมีสัญญาณที่ดีแล้วเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็ไปคุยกับสวมานะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีสักสิบห้าคนตุนอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ
อืม อ่า
เออก็อาจจะช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะในการที่จะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจับสัญญาณดีๆเนี่ยจะเห็นได้
ครับ
ค่ะ
ว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ย
อืม
การกระทบกระทั่งกันระหว่าง พรรคก้าวไกลเนี่ยกับสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
อืม
ดูจะลดน้อยลง
น้อยลง
ครับ
ใช่ไหมครับสัญญาณดีๆต่างๆก็ก็เริ่มที่จะมีมากขึ้นแต่พอ
ค่ะ
อืม
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคือบางคนก็ก็มองว่าเอ๊ะสวที่ที่กำลังจะเทใจให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
ก็เริ่มที่จะลังเลมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นจากอะไรจากการที่ถ้าเกิดว่า
ครับ
คุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนแล้วสุ่มเสี่ยงมินเม
อืม
กับเรื่องของการขาดคุณสมบัติการยกมือให้กับคุณพิธาไปเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
จะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่าและนั่นเองก็ยังเป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่าตรงนี้เองอาจจะเป็นข้ออ้างของสวจำนวนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ใช้เป็นเหตุผลในการที่จะไม่เสนอชื่อ
อืม
รับรองคุณพิธาเป็นนายก
ครับ
อืม
ก็เป็นได้อืม
อ่า ใช่อันนี้ยังไม่นับรวมกรณีที่มีการไปยื่นร้องคุณพิธาไว้ในช่วงหลังๆอีกนะเช่นเรื่องของการไปพูดถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในในในรายการสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งมินเมย์อาจจะเข้าข่ายผิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ อืม
หรือแม้แต่กรณีของการไปค้ำประกันเงินกู้
ครับ
ที่เขาทวงถามมาว่าเอ๊ะได้ยื่นกับปปชหรือยัง
อืมถึงแม้ว่าปปชจะชี้แจงมาแล้วว่ามันไม่ได้มีหนี้เกิดขึ้นจริง
อืม
แต่ปปชก็ไม่ได้รับปากเต็มคำนะเพราะบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกว่าถ้าตรวจสอบเรื่องของการช่วงเข้ารับตำแหน่งกับช่วงออกจากตำแหน่งเนี่ยมันมีความผิดพลาดหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็กลายเป็นจะเป็นอีกหนึ่งจุดอีกที่อาจจะไปไม่ถึงไม่ได้ไปต่อหรือเปล่า
อืม
ไม่แต่ก็ไปคุยกับนักวิชาการมาเขาก็บอกว่าอย่างเคสเรื่องของการไปค้ำประกันเงินกู้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือมันจะสมมุติฐานว่าคุณพิธาเป็นหนี้ไม่ได้ไง
อืม
ก็เราค้ำเฉยๆ
ก็เราค้ำเฉยๆแล้วถ้าเกิดลูก
อืม
อ่า
หนี้เขาใช้หนี้ล่ะ
ค่ะ
หรือว่าเขาไปประนอมหนี้กันล่ะแล้วทำไมต้องให้คุณพิธามาแบกรับภาระหนี้ตรงนี้ให้ล่ะแล้
อืม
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 วจะต้องยื่นยังไงอ่ะ
นี่แหละที่ปปชบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
อืม
ว่าขั้นตอนว่ากระบวนการมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงลงลึกไปอีกทีนึง
นี่ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ
ครับ อ่า
ที่จะเป็นอุปสรรคในการ <laughs> ในการที่จะทำให้คุณพิธาเนี่ยได้เข้าสู่ตำแหน่งผู้นำของฝ่ายบริหารได้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม ค่ะ
อืม
ทำเนียบรัฐบาลเขาก็เขาก็ยังไม่ได้เก็บของออกไม่ใช่เหรอครับตอนนี้
คนเข้ายังไม่ได้เข้า คนออกยังไม่ได้ออก เดี๋ยวตอนนี้รอก่อนว่าใครจะได้เข้า
ว่าคุณพิธาจะฝ่าด่านอุปสรรคตรงนี้
อ่า
ไปจนถึงวันที่มีการเลือกนายกในสภาได้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ อ่ะรอติดตามกันนะครับ
ได้
ขอบคุณคุณสกลนะครับ
ครับ
ค่ะ